เอาล่ะก็ต้องกล่าวสวัสดีชาวเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งในวันนี้นะเราก็จะมาสุ่มทางด้านของวงแหวนต้นไม้ที่พวกเราเนี่ยรอคอยมาอย่างยาวนานครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้อนรับตรุษจีนเป็นที่เรียบร้อยเนาะปีใหม่ของจีนก็บอกได้เลยว่าแจกค่อนข้างหนักอยู่นะครับผมในรอบนี้เนาะซึ่งเราก็ได้มาจากกระปุกออมสินหลัวซันเผาแล้วอันนี้ผมเติมไม่เยอะนะมันก็เลยได้แค่ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยมารับพรตรุษจีนนะเราก็เดินพวก quest บางคนอาจจะไม่รู้ว่า quest เนี่ยไปทางไหนก็คือคุณเห็นใต้มุไปตรงนั้นไหมอ่าเดินไปหาใต้มุไปนะครับหลังจากที่รับ quest จากเสี่ยวอูแล้วนะแล้วก็จะมีไททันนะครับผมยืนอยู่ตรงนั้นเห็นไหมตรงเมาส์ผมบอกอ่าแล้วก็หลังจากที่คุยกับไททันเสร็จก็จะมีผู้หญิงยืนอยู่ด้านหน้านะครับผมตรงข้ามกับไททันเนาะก็อย่าลืมไปคุยกันด้วยหลังจากที่เราคุย quest ปริศนาทั้งสามตัวนี้เสร็จนะครับผมก็จะสามารถเดิน quest ได้ตามปกติเนาะจะเป็นการ craft ไอ้ดอกไม้ไฟนะครับผมจุดพลุขึ้นไปแล้วก็จะได้รับทางด้านของอังเปาแล้วก็เอามาแจกเพื่อนๆเนาะรอบนี้ถือว่าดีเลยอ่ะและทีนี้นะครับผมวงแหวนที่เราจะสุ่มเนี่ยมันก็จะคือวงแหวนประเภทพวกนี้นะครับผมแล้วเราก็จะได้พลุด้วยใช่ปะอ่าใช่ไอ้พวกพวกนี้นะครับผมหลังจากที่เราจุดไปแล้วเราจะได้อั่งเปาแล้วก็เอาไปแจกคนในกิลด์ได้นะแล้วก็คนในกิลด์ก็แจกเราได้ด้วยบอกได้เลยว่าปั๊มเพชรได้มหาศาลครับผมเคยเปิดสูงสุดได้ประมาณอยู่ที่เจ็ดสิบเพชรสี่สิบเพชรโอ้ก็ได้ทุกวันแบบนี้ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะสำหรับใครที่สุ่มวงแหวนเนาะ อ่ะเอาล่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W E R P A Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับผมผมก็จะมาแจกสูตรคำนวณด้วยว่าเฮ้ยเราจะสุ่มแบบไหนนะครับผมถึงจะคุ้มค่ามากที่สุดซื้อแพ็คไหนแปดแปดแล้วก็สามแปดแปดแล้วก็แปดแปดแปดนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งใน Discord อย่างที่ผมบอกไปว่าสามารถเข้า Discord ได้นะครับบอกเลยว่า Discord พวกผมเนี่ยก็มีความรู้กันแบบหนักๆเลยนะอ่ะทีนี้นะครับผมหลังจากที่พวกผมเนี่ยได้มีการคุยกันในทางด้านของ Discord เนี่ยก็ได้ผลสรุปมาดังนี้เนาะนั่นก็คือแปดแปดแปดเพชรครับผมคุณต้องซื้อเรื่อยๆนะผมซื้อทุกๆวันเนาะผลรวมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของสามสิบหกแพ็คด้วยกันรวมกันเป็น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เพชรนะครับผมรับได้สูงสุดเพียงแค่สามวงนะสูงสุดแล้วนะไม่สามารถได้เกินนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้เราก็ได้มาแล้วสามวงซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้แสนปีคุณจำเป็นที่จะต้องซื้อแพ็คสามแปดแปดนะครับผมจำนวนสี่สิบแพ็คด้วยนะครับผมรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผมรับไปอีกสิบวงซึ่งมันจะลดได้มากกว่านี้สำหรับใครที่จะเอาแค่แสนปีเนาะก็ตัดไปอีกประมาณสามวงนั่นแหละพอได้ครบอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่สำหรับใครที่จะเอาแสนปีคุณต้องซื้อดังนี้ครับแน่นอนเลยว่าทุกๆวันเนี่ยคุณจะต้องซื้อแปดแปดแปดแล้วก็สามแปดแปดแปดด้วยนะครับผมทั้งสองตัวนี้รวมๆแล้วเราจะได้เป็นเท่าไหร่สิบสามวงแล้วเราก็ต้องซื้อแปดแปดแปดเนี่ยให้มันออกอีกสามวงนะครับผมแค่นี้ก็ถือว่าครบครับรวมเป็น สองหมื่น เก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ เพชรครับซึ่งมันจะถูกกว่านี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสุ่มแล้วมันออกก่อนเนาะถ้าเกิดว่าไอ้แพ็คแปดแปดคุณจบเมื่อไหร่ออกสามวงเมื่อไหร่คุณก็ต้องไปซื้อที่สามแปดแปดนะครับผมถือว่าจบไวแบบนี้ก็จะเป็นการลดการใช้เพชรมาด้วยนะครับผมดังนั้นก็อย่าลืมไปทำตามสูตรผมนะครับผมเพื่อที่จะประหยัดเพชรให้ได้มากที่สุดอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างครับสำหรับทางด้านของกิจกรรมนี้เนี่ยอยู่เพียงแค่แปดวันเท่านั้นนะมานะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับแน่นอนเลยสิ่งที่เราต้องซื้อคือแพ็คแปดแปดแปดใช่ไหมล่ะอ่ะดังนั้นเราก็เหมาไปก่อนเลยแล้วก็แพ็คสามแปดแปดครับเราก็เหมาไปอีกเช่นเคยนะเออประมาณนี้นะครับผมได้มายี่สิบสี่แล้วแล้วก็ต่อไปนะครับผมแพ็คแปดแปดแปดครับผมเราก็ซื้อไปเท่าไหร่สิบสองก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวมันซื้อกี่แพ็ควะสิบสองใช่ไหมอ๋อถูกแล้วนะครับผมสิบสอง สิบสอง สิบสอง สามวงเนาะสามสิบหกเฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อทีละน้อยดีกว่า <laughs> นะไม่ต้องเอาสามสิบหกไวๆเผื่อแบบมันเอาวงแหวนมันออกไวไงเออเราก็ซื้อแค่นี้พอเอาไม่ใช่นะครับผมสี่ใช่ไหมได้สิบสองโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มเพิ่มทีนี้นะครับผมเรามารุ้นกันที่แพ็คแรกครับผมห้าอันปึ๊บเอ้าเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะกดตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงแพ็คตัวนี้หากดปึ๊บ ใช้งานทีละกล่องเดียวโอ้ยมันจะให้ใช้ทีเดียวเลยเว้ยปึ๊บออกไหมอืม โคตรเกลือ <laughs> ยังไงแพ็คแปดนี่น่าจะได้เหมาเนี่ยโอ้โหไม่ออกว่ะทุกคนปึ๊บอืมโอ้โหไม่ออกครับผมไปเราไปที่แพ็คสามแปดแปด <laughs> คือแบบออกอย่างเกลือเลยอะไอ้เมื่อกี้เอ้ยถือว่ากระดูกออกดีอ่า อืมไม่ได้อันนี้ไม่ได้ปึ๊บไม่ไหวละกดทีเดียวแม่งเลยบึ้มเข้าไปอืมออกมาสองวงครับและไอ้สองวงนี้มันการันตีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมซื้อไปยี่สิบสี่ใช่ไหมแสดงว่าการันตีสองรอบเลยเหรอเฮ้ยเอาเอาดีเอาดี เรียบร้อยนะผมการันตีโอ้โห กูน่าจะได้หมด สองหมื่นเก้าพัน แน่เลย <laughs> นี่อะไรครับเนี่ยอ่ะตัวนี้นะครับผมไปนะครับผมสิบสองกล่องกดบึ้มเข้าไป อืมได้มาแค่วงเดียวแล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับผมเออถือว่าดี <laughs> ยังไงก็ต้องซื้ออีกครับเพราะว่านะมันต้องได้สามวงครับไอตัวนี้เพราะว่าผมจะเอาสองแสนปีนะปึ๊บซื้อมาสี่ครับอ่าแล้วเราก็กดจัดไปอีกดอกครับอืม วงแหวนต้นไม้ออกมาแค่วงเดียวโอ้โหชิบหายนะผมแต่อันนี้ออกมาถือว่าดีแต่ว่ามันมันเปลี่ยนแล้วอะ <laughs> มันจะได้ไปใช้ทางด้านของไอกระดูกตัวอื่นแล้วอะมันจะเป็นแบบไอสีลุงๆอะไรเนี่ยแล้วก็ขุมวิญญาณนะถือว่าดีนะผมจะได้แบบเอามาอัพทางด้านของเชลเลนเซียหรือว่าขุมวิญญาณนี่การันตีไปด้วยใช่ไหม <laughs> เรียบร้อยครับการันตีทุกดอกไม่เคยออกก่อนครับอืมอ่าดีดีจริงๆชีวิตเนี้ยเออมานะครับผมเหลือหมื่นสี่ไปกันครับการันตีกล่องสุดท้ายปึ๊บอืมเรียบร้อย สรุปคือผมโดนการันตีแน่นอน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่าๆเนี่ยช่างมันนะครับผมก็ได้ของเป็นประมาณนี้แหละสรุปก็คือการันตีทุกดอก <laughs> ไปจุดพลุกันดีกว่านะผมถ้าเกิดว่าจุดพลุเนี่ยเราก็จะได้แจกอังเปาให้กับเพื่อนๆได้ไปเราไปจุดกันอังเปาอันไหนดีเอาเอาอันนี้แหละเอาแพ็คใหญ่ก่อนปึ๊บจุดไปขอข้ามเลยแล้วกันเปิดนะผมอังเปาได้อะไรอ่ะสามแปดแปดโอ้โหเอามาทำแพะอะไรเนี่ย ปึ๊บโอเคแล้วเราก็กดรับได้โอ้ยได้เก้าเก้าเพชรอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้หนักอยู่หนาสำหรับกิจกรรมนี้เนาะหลังจากที่เราได้มาแล้วเราก็แบบเอามาแจกเพื่อนเห็นว่ามันมีจำกัดด้วยใช่ไหม ปึ๊บแชร์อังเปาไปแล้วแล้วก็มันจำกัดเท่าไหร่อ่ะเปิดกี่ครั้งวะเนี่ย อุ้ย ได้แปดสิบเก้าอ่ะโอ้โห ขอขอจุดเรื่อยๆได้ไหม <laughs> ได้เป็นกับคืนอ่ะเดี๋ยวจุดต่อจุดต่อแชร์อังเปาไป เออนั่นแหละกดเข้าไปบึ้มแปดสิบสี่เคสครับผมมันจำกัดเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้จำกัดเท่าไหร่ขอแบบแจกอังเปาเรื่อยๆได้ไหมเห็นว่ามันจำกัดห้าอันใช่ไหมมันมันไม่ขึ้นอ่ะทุกคนมันให้เปิดเลยอ่ะฮึบโอเคหรือว่ารับจากคนอื่นใช่ไหมรับจากคนอื่นมันจำกัดใช่ไหมเนี่ย รับได้วันละห้าทับห้าอันนี้ใช่ไหม อ๋อรับได้จากคนอื่นนะครับผมคนอื่นห้าทับห้าแต่ของเราคือเราแจกได้เรื่อยๆเฮ้ยถือว่าดีนะครับผมถือว่าดีนะเดี๋ยวค่อยแจกกันแล้วกัน <laughs> วันนี้น่าจะมีคนเปิดไปเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยไปแจกวันอื่นนะครับผมแจกแจกคนอื่นบ้างแล้วประเด็นคือปุ่มผมหายไปไหนหมดอ๋อต้องออกจากโซนใช่ไหมอ๋อออกจากโซนด้วยทีนี้แล้วมันก็จะมีอันดับการยิงพลุด้วยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ยผมอันดับสี่เลยเหรอ <laughs> ยังไม่มีเราเฮ้ยยิ่งเราจุดเยอะเราก็ได้ของดีอยู่นะแต่แบบ จิตถังเฉินเอามาทำแพะอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาทำไมอ่ะอ่าเราก็จุดผมอยากได้อันดับสามอ่ะอันดับหนึ่งคงแข่งกับเขาไม่ไหวหรอกมั้งหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยจุดทีหลังโอ้แต่มันก็ได้จิตถังเฉินอยู่ดีนี่หว่า <laughs> แล้วก็มีอันดับเขตรวมโอ้โหจิตถังเฉินแน่นๆเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยใจทีหลังครับเขาพากันจุดไวจังอ่ะอ๋อถ้าเกิดว่าสี่ถึงหกได้ของประมาณนี้แล้วก็เขตรวมอ๋อโอเคก็ถือว่าแจ่มครับผมถามว่าหมดเยอะไหมมันก็แจกอังเปาแบบนี้ได้เรื่อยๆแล้วเคสเราก็ฟื้นฟูมานะผม สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็หลายๆคนอาจจะพอนะถ้าเกิดว่ากิวไหนมีการจุดพลุบ่อยๆเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองจุดตัวนี้ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้มันจะเหมือนกับปีที่แล้วเลยเราสะสมตัวนี้เสร็จเราก็เอาไปแลกใช่ไหมหลังจากได้รับจะเพิ่มค่าอวยพรตรุษจีนเมื่อสะสมพอตรุษจีนจะได้รับค่ารางวัลตามอันดับอ๋อไม่ใช่นี่ว่าของรางวัลตามอันดับไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วนี่ว่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับแชร์อังเปาไปแล้วก็กดรับ เนี่ยเรากดรับได้เรื่อยๆอ่ะปั๊มเกตกลับคืนโอ้โหห้าสิบเก้า เอาดียังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็แจกวันอื่นนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงรับไปหมดแล้วอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงประมาณเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยแล้วก็อีกอย่างครับผมลงลงเนี่ยจะมาวันพรุ่งนี้เวลาตีห้าอย่าลืมนะครับผมตื่นมาดูไลฟ์ผมด้วยผมจะมาไลฟ์ตอนตีห้าครับไม่ได้เจอกันแบบว่าช่วงตีห้าเนี่ยมานานแล้วเนาะเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมเราจะกลับมาไลฟ์นะครับผมแล้วก็ตีห้าครับมารับนิ่งลงหลง เอส พี กัน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch ว่ากู กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะ